ษตร เรื่องสุขภาพ อยากฮื้อหมู่เฮาชาวเหนือ
ฟังกันนักๆเจ้า
ก็มีทุกเรื่องราวเกี่ยวกับการเกษตร
วัฒนธรรมท้องถิ่น มารวมกันร่วมมือพัฒนา
การเกษตรไทยเด้อพี่น้องเด้อ
รายการดีมีสาระ
พัฒนาเราชาวเกษตรได้
รายการพันนี้คนใต้ชอบจัง
พวกเราเป็นแฟนตัวจริงของสถานีวิทยุมก ฟังแล้วได้ความรู้ได้เพื่อนทางอากาศด้วยค่ะ
เรารักวิทยุมกนะคะ
สถานีวิทยุมก สถานีวิทยุเพื่อการเกษตรและบริการสาธารณะ เรามุ่งมั่นให้ความรู้เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิต
เปิดมุมมองใหม่กับหลากหลายแนวคิดแลกเปลี่ยนภูมิปัญญา วิถีชีวิตผสมผสานเป็นนวัตกรรมความรู้อันล้ำค่าส่งตรงจากทุกภูมิภาคผ่านช่องทางสนทนาในรายการห้องสนทนามก เราติดอาวุธทางปัญญาเพื่อคุณพัฒนาคุณภาพชีวิต
สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังคะขอต้อนรับท่านผู้ฟังเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการห้องสนทนามก อยู่เป็นเพื่อนท่านผู้ฟังทุกวันอังคารและวันพฤหัสบดี สิบสามนาฬิกาห้านาทีถึง สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีทางสถานีวิทยุมก มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ทั้งสี่ภูมิภาคพร้อมกันทั่วประเทศออนไลน์ทั่วโลกนะคะภาคกลางมกบางเขนกรุงเทพ เอ เอ็ม หนึ่งหนึ่งศูนย์เจ็ด กิโลเฮิรตซ์ภาคเหนือมกเชียงใหม่ เอ เอ็ม หกหนึ่งสอง กิโลเฮิรตซ์ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมกขอนแก่น เอ เอ็ม หนึ่งสามหนึ่งสี่ กิโลเฮิรตซ์และภาคใต้มกสงขลา เอ เอ็ม หนึ่งหนึ่งหนึ่งสองหกเก้า กิโลเฮิรตซ์แล้วก็รับชมทางภาพและเสียงผ่านเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เรดิโอ ดอท เค ยู ดอท เอ ซี ดอท ที เอช ดับเบิลยู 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 ดอท เคอร์พลัส หกหนึ่งสอง ดอท คอม ดับเบิลยู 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 ดอท เคอร์พลัส หนึ่งสามหนึ่งสี่ ดอท คอม และ ดับเบิลยู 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 ดอท เคอร์พลัส หนึ่งสามหนึ่งสองหกเก้า ดอท คอม นะคะ หรือรับชมทางภาพและเสียงผ่านเว็บ เอ่อ Facebook Live สถานีวิทยุมก Facebook Live สถานีวิทยุมก แล้วก็ YouTube ไปช่อง เค ยู Radio Thailand ก็ได้นะคะ ก็รับชมทางภาพและเสียงกันได้เหมือนเช่นเคยค่ะ วันนี้เราพบกันตรงกับวันพฤหัสบดีที่ หก มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ปีใหม่นะคะ วันนี้วันพฤหัสบดีแรกของเดือน เราก็จะได้พบกับทีมงานจากศูนย์วิจัยและพัฒนาเกษตรธรรมชาติ มหาวิทยาลัยแม่โจ้จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ทีมงานของศาสตราจารย์ดรอนันต์ตันโช ผู้อำนวยการศูนย์วิจัย และพัฒนาเกษตรธรรมชาติ มหาวิทยาลัยแม่โจ้จังหวัดเชียงใหม่ แต่ว่าวันนี้ท่านติดภารกิจนะคะ ก็มอบหมายทีมงานให้คุณสุนิสานนททิค่ะ ก็เป็นหัวหน้าฝ่ายวิจัย ศูนย์วิจัยและพัฒนาเกษตรธรรมชาติ มหาวิทยาลัยแม่โจ้จังหวัดเชียงใหม่ อยู่เป็นเพื่อนผู้ฟังกันนะคะ วันนี้เรามารู้จักในเรื่องของ การใช้ปุ๋ยอินทรีย์ค่ะสำหรับการปลูกพืชกัญชาในระบบอินทรีย์นะคะตั้งแต่ระยะอนุบาลเลยกล้านะคะจนถึงการออกดอกเลยนะคะรายละเอียดเป็นอย่างไรเราไปขอความรู้กับวิทยากรกันดีกว่านะคะคุณสุนิสานนทธิค่ะอยู่ในสายกับเราแล้วสวัสดีค่ะหัวหน้าสุนิสาคะ ค่ะสวัสดี ก็สายหลุดไปนะคะต้องขออภัยท่านฟังด้วยนะคะก็ ค่ะ ค่ะอาจารย์คะ
คุณคุณแจงจิตต้องโทรอีกเบอร์หนึ่งนะครับ
ค่ะ
ผมผมส่งไลน์ไปให้แล้วนะครับ
ค่ะ อ๋อ ก็เปลี่ยนเบอร์นะคะตอนนี้อาจารย์เปลี่ยนเบอร์ใหม่นะคะให้ทีมงานใช้เบอร์นี้นะติดต่อ กับทีมงานนะคะศูนย์วิจัยและพัฒนาเกษตรธรรมชาติมหาวิทยาลัยแม่โจ้นะคะ เปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์นิดนึงค่ะต้องขออภัยท่านผู้ฟังนะคะ ก็วันนี้ เป็นทีมงานที่เราจะไป พูดคุยกันนะคะโดยเฉพาะเรื่องของการปลูกพืชกัญชานะคะในระบบอินทรีย์มีรายละเอียดอย่างไรนะคะเดี๋ยวเราไปพูดคุยกันในช่วงต่อไปค่ะเอาอย่างไรก็ตามแต่นะคะในช่วงวันที่ ยี่สิบสอง มกราคมของทุกปีค่ะท่านผู้ฟังคะเป็นวันครบรอบการก่อตั้งสถานีวิทยุมก.เชียงใหม่ปีนี้เราจัดกันวันศุกร์ที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคมนะคะพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แปดนาฬิกาสามสิบนาทีเราก็จะไปทำบุญกันตามโครงการ ครัวปันสุขปินโตอิ่มสุขนะคะก็คือปรุงอาหารสดๆนี่แหละค่ะแล้วก็ใส่ในบรรจุในปินโตแล้วก็จะมีรถไปส่งให้กับผู้สูงอายุ ติดเตียงที่อยู่ที่บ้านรวมถึงผู้พิการจำนวนสามสิบสามคนนะคะท่านผู้ฟังก็สามารถจะร่วมเป็นส่วนหนึ่งของโครงการนี้ได้ในโอกาสครบรอบห้าสิบเจ็ดปีสถานีวิทยุมก.เชียงใหม่โทรศัพท์ที่สถานีวิทยุมก.เชียงใหม่ ศูนย์ ห้า สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ สอง สอง แปดนะคะเอาละค่ะตอนนี้เราไปพบกับวิทยากรกันก่อนนะคะคุณสุนิสานนทธิหัวหน้าฝ่ายวิจัยศูนย์วิจัยและพัฒนาเกษตรธรรมชาติมหาวิทยาลัยแม่โจ้จังหวัดเชียงใหม่สวัสดีค่ะอาจารย์สุนิสาค่ะ
สวัสดีค่ะ
ก็มาพบกันนะคะวันนี้มาทางโทรศัพท์เนาะขัดข้องกันนิดนึงต้องขออภัยกันด้วยค่ะวันนี้มาคุยกันนิดนึงเรื่องของปุ๋ยอินทรีย์สำหรับการปลูกพืชกัญชาในระบบอินทรีย์นะคะที่มหาวิทยาลัยแม่โจ้ของเราก็มีแปลงปลูกในเรื่องของกัญชาอินทรีย์ด้วยนะคะที่อาจารย์เคยเล่าให้ฟังนะคะศาสตราจารย์ดอกเตอร์อนันตโชแต่ว่าวันนี้เรามาเรียนรู้ว่าการจะปลูกพืชกัญชาในระบบอินทรีย์นะการให้ปุ๋ยอินทรีย์ในแต่ระยะตั้งแต่ระยะกล้าเนาะอนุบาลมาเลยจนกว่าจะออกดอกติด ให้ผลผลิตเนี่ยค่ะเราต้องให้ปุ๋ยอินทรีย์อย่างไรบ้างนะคะเชิญค่ะหัวหน้าสุนิสาค่ะ
ค่ะก็มันจะมีปุ๋ยอยู่สองชนิดนะคะที่เราจะใช้ปลูกพืชกัญชาในระบบอินทรีย์นะคะ
ค่ะ
ก็ตัวแรกเราจะใช้เป็นน้ำหมักจากปลาค่ะ
ค่ะ
ก็เหมือนที่เคยเคยไปเล่าในหลายๆรอบแล้วนะคะก็น้ำหมักจากปลาเนี่ยค่ะเราจะใช้ในระยะแรกของการปลูกกัญชานะคะก็เดี๋ยวจะเล่าก่อนว่าได้มายังไงนะคะ
ค่ะ
ค่ะก็น้ำหมักจากปลาเนี่ยค่ะเราก็จะได้จากขบวนการหมัก น้ำนึ่งปลาหรือว่าเศษปลาที่เหลือทิ้งตามตลาดนะคะนำมาหมักกับกากน้ำตาลหรือว่าน้ำตาลทรายนะคะในอัตราส่วนหนึ่งต่อหนึ่งนะคะก็เอาปลามาหนึ่งส่วนแล้วก็ผสมกับกากน้ำตาลหรือน้ำตาลทรายหนึ่งส่วนนะคะแล้วก็หมักทิ้งไว้ใช้ระยะเวลาประมาณสิบห้าวันนะคะเมื่อเมื่อเราหมักทิ้งไว้แล้วถ้าผ่านกระบวนการหมักที่สมบูรณ์แล้วนะคะน้ำหมักที่เราได้ค่ะจะไม่มีกลิ่นเหม็นจะได้กลิ่นเป็นออกเปรี้ยวๆนะคะแล้วก็จะไม่มีฟองถ้าเกิดเราวัดค่าความเป็นกรดเป็นด่างของน้ำหมักนะคะก็จะอยู่ที่ประมาณ สามถึงสี่ ค่ะเป็นเป็นว่าน้ำหมักนี้หมักสมบูรณ์แล้วค่ะ
อืม ค่ะ ความเป็นกรดเป็นด่างก็เป็นกรดใช่ไหมคะอาจารย์คะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ สามถึงสี่ นี่คือความเป็นกรดแล้วล่ะค่ะ ต่ำกว่า เจ็ด ลงมานะคะ ค่ะ
ก็ซึ่งน้ำหมักจากปลาเนี่ยค่ะจะเป็นน้ำหมักที่มีแหล่งธาตุอาหารแล้วก็มีโปรตีนสูงนะคะโดยเฉพาะธาตุไนโตรเจนค่ะ
ค่ะ
แล้วก็เลยเหมาะสำหรับการนำมาบำรุงลำต้นแล้วก็ใบให้กับต้นกัญชากัญชงในระบบเกษตรอินทรีย์ค่ะ
อืม ค่ะ นี่ก็คือปุ๋ยหมัก ปุ๋ยปลาที่อาจารย์พูดถึงเนี่ยนะคะ ปลานี้ หนึ่ง ส่วน กากน้ำตาล หนึ่ง ส่วน หมัก สิบห้า วัน ใช่ไหมคะอาจารย์คะ
ค่ะ
ก็ใช้ได้ ก็เวลาเอามาใช้มีในอัตราส่วนเท่าไหร่เดี๋ยวอาจารย์เล่าให้ฟังนะคะ
ก็
ค่ะ
คือให้ในในระยะแรกนะคะคือระยะอนุบาลต้นกล้านะคะเราเราจะนำมาผสมน้ำอยู่ที่ประมาณอัตราส่วนหนึ่งต่อสองร้อยค่ะคือใช้น้ำน้ำนึ่งปลาหนึ่งลิตรผสมกับน้ำสอง
ค่ะ
สองร้อยลิตรนะคะในระยะอนุบาลต้นกล้านะคะซึ่งค่า อี ซี หรือว่าความเข้มข้นของปุ๋ยอะค่ะจะอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดแปด ค่ะ
ค่ะ
ซึ่งในระยะนี้ค่ะเราจะให้ปุ๋ยปุ๋ยปลาหรือน้ำนึ่งปลาเนี่ยนะคะสลับกันคือสลับกันวันเว้นวันให้ปุ๋ยหนึ่งวันให้น้ำหนึ่งวันเนี่ยค่ะในระยะอนุบาลกล้า
ค่ะ
คือหลังหลังจากที่เราย้ายเมล็ดที่งอกออกมาอนุบาลในวัสดุเพาะกล้าเราแรกๆเราจะให้น้ำเปล่าไปก่อนจนกว่าต้นกล้ากัญชาค่ะจะมีใบใบจนใบเลี้ยงหมดนะคะเราจะเริ่มให้ปุ๋ยก็คือประมาณสัปดาห์ที่สามหลังจากที่เราย้ายลงวัสดุเพาะนะคะ
ค่ะ
ค่ะ หลังจากนั้นพอครบระยะอนุบาลประมาณสามอาทิตย์เราก็จะย้ายลงระบบปลูก
ค่ะ
ค่ะ ในสัปดาห์ที่หนึ่งถึงสองนะคะ เราจะให้ค่า อี ซี หรือว่าค่าความเข้มข้นของปุ๋ยค่ะ อยู่ที่ หนึ่งจุดห้า นะคะ อัตราส่วนผสมระหว่างปุ๋ยกับน้ำก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งต่อร้อยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ก็ให้ประมาณวันละ ห้าร้อย ซีซี ค่ะ หรือว่าวันละประมาณครึ่งลิตรนะคะ ในระยะ หนึ่งถึงสอง สัปดาห์
อืม ค่ะ
ต่อต้นค่ะ
ต่อต้นนะคะ
ค่ะพอถัดไปในสัปดาห์ที่
ของ ค่ะ
สามถึงสี่ ค่ะ เราจะขยับปรับค่าความเข้มข้นของปุ๋ยขึ้นจากเมื่อกี้ หนึ่งถึง หนึ่งถึงสอง สัปดาห์อยู่ที่ หนึ่งจุดห้า นะคะ
ค่ะ
เราจะเพิ่มมาเป็นที่สอง ค่า อี ซี อยู่ที่สองค่ะ ก็อัตราการผสมปุ๋ยระหว่างปุ๋ยกับน้ำค่ะ อยู่ที่ประมาณ หนึ่งต่อแปดสิบ
อืม ค่ะ
ค่ะ ก็จะได้ค่า อี ซี หรือว่าความเข้มข้นของปุ๋ยนะคะ อยู่ที่ประมาณสอง แล้วก็เราจะเพิ่มปริมาณการให้ปุ๋ยอยู่ที่ เจ็ดร้อยห้าสิบ ซีซี ต่อต้นค่ะ
ค่ะ
และหลังจากนั้นพอเข้าระยะเดือนที่ สองถึงสาม เราจะเพิ่มความเข้มข้นของปุ๋ยขึ้นไปอยู่ที่ สองจุดห้า ค่ะ แล้วก็ส่วนผสมของปุ๋ยกับน้ำก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งต่อห้าสิบ นะคะ ในระยะนี้เราจะให้ปุ๋ยอยู่ที่ หนึ่ง ลิตรต่อต้นค่ะ ซึ่ง ซึ่งระยะตรงนี้ค่ะ ในระหว่าง หนึ่ง หนึ่งถึงสาม เดือนเนี่ยค่ะ เราก็จะให้เราจะมีการเติมน้ำหมักมูลไส้เดือนดินลงไปด้วยนะคะ อาทิตย์ละครั้ง เพื่อเป็นการกระตุ้นการออกราก แล้วก็ช่วยให้รากของต้นกัญชาเดินได้ดีอะค่ะ
ค่ะ ค่ะ แล้วจากนั้นล่ะคะ
ฉะนั้นคือโดยทั่วไปต้นกัญชาจะมีอายุประมาณช่วงระยะบำรุงลำต้นกับใบค่ะ จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งถึงสาม เดือนค่ะ พอครบ สาม เดือนแล้ว เราก็จะงดการให้ปุ๋ย ปุ๋ยปลาสัก หนึ่งอาทิตย์ค่ะ หลังจากนั้นเข้าระยะที่สี่ เดือนที่สี่นะคะ ก็จะเริ่มถึงกระบวนการออกดอก
ค่ะ อืม
ทีนี้เราก็จะมาให้น้ำหมักมูลไส้เดือนดินค่ะ ซึ่งเป็นน้ำหมักที่ช่วยในการกระตุ้นการออกดอกของต้นกัญชากัญชงนะคะ
ค่ะ
ค่ะ ก็น้ำ น้ำหมักมูลไส้เดือนดินนะคะ ก็จะเป็นน้ำหมักที่ได้จากกระบวนการผลิตปุ๋ยมูลไส้เดือนดินนะคะ ซึ่งอาจจะเป็นน้ำที่ได้จากการเน่าสลายของเศษขยะอินทรีย์ที่เราเอามาใช้เลี้ยงไส้เดือนดิน หรือว่าเป็น น้ำจากเซลล์ของพืชผักผลไม้หรือว่าอาหารที่เราเอามาใช้เลี้ยงไส้เดือนดินนะคะ ก็น้ำที่ได้จากการเลี้ยงไส้เดือนดินก็จะมีลักษณะเป็นสีน้ำน้ำตาลดำคล้ายๆน้ำโค้กนะคะ แต่ก็จะไม่มีฟอง แล้วก็ไม่มีกลิ่นเหม็นค่ะ ก็เป็นน้ำหมักที่มีธาตุอาหารสูง แล้วก็จะเด่นในเรื่องธาตุอาหารไอ้ธาตุฟอสฟอรัสค่ะ แล้วก็จะมีจุลินทรีย์อยู่หลากหลายชนิดค่ะ ก็เลยเหมาะมาช่วยในการกระตุ้นการออกดอกของต้นกัญชากัญชงค่ะ
จ้ะ อันนี้
คือพอเข้าเดือนที่สี่ปุ๊บเราจะให้น้ำหมักมูลไส้เดือนดินอย่างเดียวเลย ปุ๋ยปลาเราจะงดไปเลย ไม่มีการให้แล้วนะคะ
อืม
ให้ตลอดจนถึงระยะการเก็บช่อดอกเลยค่ะ อยู่ในอัตราส่วนหนึ่งต่อยี่สิบค่ะ ตามที่เราเคยแนะนำมา
อืมค่ะอันนี้ก็เก็บอ่าในระยะกี่เดือนนะคะหลังจากออกดอกไปแต่เดือนที่สี่นี้ออกดอกแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เดือนที่สี่ก็จะเริ่มเริ่มออกดอกแล้วค่ะ
กัญชา
เราก็เลยจะเริ่มให้น้ำหมักมูลไส้เดือนดินเพื่อไปกระตุ้นการออกดอกค่ะ
อืมค่ะอันนี้ทั้งกัญชาและกัญชงในระบบอินทรีย์นะคะค่ะอันนี้ก็มูลปุ๋ยหมักมูลไส้เดือนอันนี้ที่มหาวิทยาลัยแม่โจ้เราก็มีพวกผลิตภัณฑ์เหล่านี้อยู่แล้วนะคะที่สามารถจะเอามาใช้ในกระบวนการผลิตนะคะค่ะนอกจากนั้นล่ะคะในเรื่องของการให้ปุ๋ยในระยะต่อไประยะอื่นๆนะคะอันนี้หลังจากดอกเสร็จแล้วก็เริ่มเก็บเกี่ยวแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ แล้วเราจะให้น้ำหมักมูลไส้เดือนดินจนถึงระยะเก็บเกี่ยวเลยค่ะ ตลอดเดือนสุดท้ายคือเดือนที่สี่ค่ะ
อืมค่ะก็ก็สามารถจะเอาไปใช้ในระบบในเรื่องของอ่ากัญชาในระบบการแพทย์ใช่ไหมคะก็คือเป็นน้ำมันเขาเรียกว่าน้ำมันกัญชาเพื่อใช้ในระบบการแพทย์ต่อไปอันนี้ก็จะมีการส่งต่อให้กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนั่นเองใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะอันนี้ก็เป็นกระบวนการการใช้ปุ๋ยอินทรีย์สำหรับการปลูกพืชกัญชาในระบบอินทรีย์นะคะที่อาจารย์สุนิสานนททินะคะหัวหน้าฝ่ายวิจัยศูนย์วิจัยและพัฒนาเกษตรธรรมชาติมหาวิทยาลัยแม่โจ้จังหวัดเชียงใหม่เล่าให้เราฟังนะคะท่านฟังอาจจะฟังแล้วยังสงสัยอยู่อยากจะสอบถามก็พูดคุยกันได้ในช่วงนี้นะคะศูนย์ ห้า สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ สอง สอง แปดอ๋อโทรศัพท์น่าจะครบแล้วนะคะต้องขออภัยด้วยท่านฟังก็สามารถจะติดตามแล้วก็ส่งมาในไลน์ได้เลยนะคะประเด็นคำถามต่างๆนะคะของครอบครัวมก.เราอันนี้กันพืชกัญชงพืชกัญชาที่เราปลูกเป็นระยะอินทรีย์ถ้าเราสามารถปรับปุ๋ยอินทรีย์นี้ไปใช้กับพืชอื่นๆนี้จะจะเป็นลักษณะอย่างเดียวกันไหมคะหรือว่าแล้วแต่ชนิดพืชอีกทีอะค่ะอาจารย์
อันนี้ก็จะต้องแล้วแต่ชนิดพืชอีกทีนะคะถ้าอย่างเป็นพืชที่เป็นผักนะคะเราอาจจะ
อืม
ใช้น้ำหมักมูลไส้เดือนดินเฉพาะตอนแรกๆระยะแรกที่เราช่วยในการให้รากเดินหรือเร่งรากนะคะ
ค่ะ
แล้วก็จะไม่ใช้ในเรื่องในการออกดอก เราจะเน้นที่ใช้น้ำหมักปลาอย่างเดียวอะค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นปุ๋ยที่เราใช้เนาะ ทั้งปุ๋ยปลา แล้วก็ปุ๋ยจากมูลไส้เดือนนะคะ อันนี้ถ้ามูลไส้เดือนนี้เกษตรกรเราสามารถจะทำน้ำหมักได้ไหมคะอาจารย์คะ
ได้ค่ะเกษตรกรสามารถค่ะเลี้ยงไส้เดือนสายพันธุ์ที่ท่านศาสตราจารย์ดอกเตอรอนันต์ตันโชสนับสนุนให้ทางเกษตรกรเลี้ยงก็จะเป็นสายพันธุ์ขี้ตาแล่ค่ะ
หรือ ค่ะ
สายพันธุ์ก็จะเป็นสายตัวลักษณะก็จะเป็นตัวสีแดงตัวเล็กๆนะคะ คือสายพันธุ์นี้ก็จะกินเก่งค่ะ
อะฮะ
กินขยะเก่ง
ค่ะ ก็ ก็สามารถจะเอามาเลี้ยง อาจจะมีกะละมังเล็ก ๆ ได้ไหมคะ ถ้ามี อ่า ตามบ้านที่มีเศษวัสดุ เขาเรียกว่าอะไร ขยะเนาะ อาจจะเป็นเศษผักผลไม้ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วเราใส่ในถัง หรือไม่จะเป็นถังปูน ที่คราวก่อนที่อาจารย์เคยมาให้ที่ มก. วิทยุ มก.เชียงใหม่ ก็จะเป็นถังซีเมนต์ ถังปูน แล้วก็ยกขึ้นมาสูงมานิดหนึ่งเนาะ จากพื้นดิน
ค่ะ
แล้วก็จะมีถัง อ่า เขาเรียกว่าอะไร ถังปูน ถังซีเมนต์นะคะ มา หนึ่ง ท่อ แล้วมีต่อท่อออกมาให้น้ำมันออกมา ใช่ไหมคะ อ่า น้ำมูลไส้เดือนเนี่ยนะคะ ก็ใส่ ใส่วัสดุอะไรเข้าไปในบ้างคะอาจารย์ทบทวนนิดหนึ่งได้ไหมคะ เผื่อเกษตรกรจะลองทดลองทำอะค่ะ
อ๋อ ค่ะ ก็ขั้นขั้นตอนในการเตรียมพื้นเลี้ยงหรือว่าการเตรียมบ้านให้ไส้เดือนดินในระยะแรกนะคะ แล้วก็จะใช้ดิน
ค่ะ
กับดินหนึ่งดินสี่ส่วนแล้วก็มูลไส้เดือนหนึ่งส่วนนะคะ มาผสมกัน แล้วก็ปรับความชื้นให้ได้ประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
ค่ะ
ในการเตรียมพื้นนะคะ ตอนแรกเราจะเตรียมพื้นให้มีความหนาประมาณหนึ่งนิ้วนะคะ ในการเตรียมพื้นให้กับไส้เดือนดินค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะปล่อยไส้เดือนดินก็อัตราประมาณหนึ่ง หนึ่งตารางเมตรต่อไส้เดือนดินหนึ่งกิโลกรัมค่ะ แล้วก็เราเรื่องอาหารเราก็จะสามารถใช้เป็นทั้งเศษผักเศษผลไม้หรือว่าเป็นเศษอาหารที่เราเหลือใช้ที่เหลือตามครัวเรือนเนี้ยค่ะ
ค่ะ
สามารถเอามาให้ได้
อืม ไม่เกี่ยวกับว่ามันจะมีรสเผ็ด รสอะไร ใช่ไหมคะอาจารย์คะ
ถ้าถ้าเป็นเศษอาหารเราจะแนะนำให้เทน้ำออกก่อนเอาเฉพาะเศษแล้วก็อาจจะขุดหลุมแล้วก็ฝังเพื่อไม่ให้มีกลิ่นหรือว่ามีแมลงวันอะไรเข้ามารบกวนนะคะ
อืม ค่ะ แล้วปล่อยไส้เดือนลงไป หนึ่ง ตารางเมตรต่อ หนึ่ง กิโลใช่ไหมคะ
ค่ะ
แล้วก็ใส่ดินขึ้นไปสูงประมาณสักหนึ่งนิ้ว
หนึ่งนิ้วค่ะ
ค่ะ ในภาชนะตรงนั้นเนาะ แล้วต่อท่อออกมาใช่ไหมคะอาจารย์คะ ให้น้ำ
ใช่ต่อท่อออกมาสำหรับเก็บน้ำหมักมูลไส้เดือนดินนะคะหรือว่าฉี่ไส้เดือน
อืมค่ะ ค่ะ ที่เราจะเอาไปใช้ในทางการเกษตรนี่เองใช่ไหมคะ
ค่ะ
ค่ะ น้ำที่ได้จะเป็นลักษณะอย่างไรคะอาจารย์คะ
จะออกสีดำๆคล้ายน้ำโค้กเลยค่ะแต่ว่าจะไม่มีฟอง
อืม
แล้วก็จะไม่มีกลิ่นเหม็นค่ะ
อืม ค่ะ แล้วเวลาเราไปใช้ล่ะคะอาจารย์คะ
อ่า อัตรา
ต้องเอาไปเจือจางอีกใช่ไหมคะ
ส่วนในการ ใช่ เอาไปผสมน้ำค่ะ ในอัตราส่วน หนึ่งต่อยี่สิบ ค่ะ คือใช้ฉี่ไส้เดือนดิน หนึ่ง ลิตร ผสมกับน้ำ ยี่สิบ ลิตร
อ๋อ ค่ะ
สามารถฉีดพ่นหรือว่าลดลงดินได้เลยค่ะ จะช่วยกระตุ้นการเดินราก การเร่งราก แล้วก็ในเรื่องของการออกดอก
ค่ะ ย้ำอีกครั้งหนึ่งก็ได้ค่ะอาจารย์ค่ะ อัตรา
อัตราส่วนการใช้น้ำหมักมูลไส้เดือนดินนะคะ
ค่ะ
อยู่ที่ หนึ่งต่อยี่สิบ ค่ะ น้ำหมักมูลไส้เดือนดิน หนึ่ง หนึ่ง ลิตร ผสมกับน้ำ ยี่สิบ ลิตรค่ะ
ค่ะ แค่นั้นเองนะคะ
ค่ะ
อันนี้เราไปรดในแปลงผัก อ่า อะไรได้บ้างคะอาจารย์คะ นอกจากที่อาจารย์พูดถึง อ่า พืชกัญชาแล้วนะคะ ในระบบอินทรีย์
เราใช้กับประเภทไม้ดอกเช่นกล้วยไม้พิทูเนีย ไอ้พวกเนี้ยค่ะ ได้หมดเลย
ค่ะ อืม ก็ไม้ดอกไม้ประดับนะคะ พืชผักได้ไหมคะอาจารย์คะ
ค่ะ พืช พืชผักได้ค่ะ แต่ถ้าอยากบำรุงจริงๆจะแนะนำให้เป็นน้ำนึ่งปลา น้ำหมักปลาค่ะ
อ๋อ ค่ะ น้ำหมักปลาจะดีกว่าเหรอคะ
ค่ะ
อืม อันนั้นจะมีอาจารย์บอกว่ามีไนโตรเจนสูงนี่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะหนึ่ง
ก็จะบำรุงต้นใบที่อาจารย์บอก
ค่ะ
อ๋อ ต้องเลือกใช้ให้ถูกประเภทนะคะ ค่ะ อันนี้ก็พูดถึงการให้ปุ๋ยอินทรีย์กับการปลูกพืชนะคะ โดยเฉพาะกัญชาในระบบอินทรีย์แล้ว อาจารย์คะ ช่วงนี้มีการอบรมอะไรบ้างไหมคะ พอจะมีเวลาอีกนิดหนึ่งช่วงท้ายค่ะ ที่ศูนย์วิจัยและพัฒนาเกษตรธรรมชาติมหาวิทยาลัยแม่โจ้จังหวัดเชียงใหม่เราอะค่ะ มีการอบรมไหมคะในช่วงท้ายนี้ค่ะ
อ่า ช่วงนี้ก็จะมีการอบรมกัญชงเชิงพาณิชย์นะคะเป็นการอบรมแบบออนไลน์ค่ะ
ค่ะ
ถ้าเกิดเกษตรกรท่านใดสนใจก็สามารถโทรเข้ามาถามที่ศูนย์วิจัยและพัฒนาเกษตรธรรมชาติ มหาลัยแม่โจ้ได้นะคะ หรือว่าเข้าไปดูในแฟนเพจของศูนย์วิจัยและพัฒนาเกษตรธรรมชาติมหาลัยแม่โจ้ได้ค่ะ
ค่ะ ก็ สามารถจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ช่องทางไหนอีกมั้งคะอาจารย์คะ
ค่ะก็เบอร์โทรนะคะ ศูนย์ห้าสาม ค่ะ แปดเจ็ดสาม เจ็ดสามศูนย์ ค่ะ
ค่ะ อีกครั้งหนึ่งค่ะ
ค่ะ ศูนย์ห้าสาม แปดเจ็ดสาม เจ็ดสามศูนย์ ค่ะ
อันนี้ก็ในวันเวลาราชการก็สามารถจะสอบถามกันได้นะคะ เดี๋ยวนี้ก็ต้องปรับเป็นระบบออนไลน์หมดเลยนะคะ การอบรมต่างๆในช่วงของโควิด สิบเก้า ที่ระบาดกันนะคะ แล้วก็ช่วงนี้ต้องอ่าเตรียมไปเขาเรียกว่าอะไรนะคะ วัคซีน เข็มที่สามนะคะ
เข็มสาม
เพื่อเพิ่มภูมิคุ้มกันให้กับร่างกาย ลดความรุนแรงของโรคนะคะ แล้วก็ลดการเสียชีวิตลงได้ วัคซีนก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะคะ นอกจากสวมหน้ากาก เว้นระยะห่างหมั่นล้างมือแล้วนะคะ ด้วยสบู่หรือเจลแอลกอฮอล์ สิ่งสำคัญก็คือไปฉีดวัคซีน สองเข็มไม่พอนะคะ ตอนนี้เข็มที่สาม สามารถเดินเข้าไปได้เลยนะคะ walk in เข้าไปได้เลยที่หน่วยงานของ กระทรวงสาธารณสุขนะคะ ที่ในพื้นที่ของเราใกล้บ้านนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปติดตามกันต่อเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับสุขภาพสถานการณ์โควิด สิบเก้า จากกระทรวงสาธารณสุขกรมควบคุมโรคกันนะคะ ช่วงนี้เวลาของเราน่าจะหมดแล้วล่ะค่ะ ขอบคุณท่านผู้ฟังที่ติดตามรับฟังรับชมรายการห้องสนทนามก.ทุกวันอังคารและวันพฤหัสบดี สิบสามนาฬิกาห้านาทีถึง สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที สถานีวิทยุมก.มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ทั้งสี่ภูมิภาคพร้อมกันทั่วประเทศออนไลน์ทั่วโลกนะคะ วันนี้แสงเทียนเนียมทรัพย์ทีมงานสถานีวิทยุมก.เชียงใหม่รับหน้าที่ดำเนินรายการขอบคุณท่านอาจารย์สุนิสานนทธิหัวหน้าฝ่ายวิจัยและศูนย์วิจัยและพัฒนาเกษตรธรรมชาติมหาวิทยาลัยแม่โจ้จังหวัดเชียงใหม่ท่านศาสตราจารย์ ดอกเตอร์อนันต์ตันโชผู้อำนวยการศูนย์วิจัยและพัฒนาเกษตรธรรมชาติมหาวิทยาลัยแม่โจ้จังหวัดเชียงใหม่ ก็ขอบคุณนะคะที่อาจารย์ให้ความอนุเคราะห์เรื่องของวิทยากรให้ความรู้ครอบครัวมก.ทั้งสี่ภูมิภาคออนไลน์ทั่วโลกคุณพิสารเนียมทรัพย์ควบคุมเสียงนะคะเรานำทุ่มช่วงนี้จากท่านฟังไปก่อนพบกันได้ในครั้งต่อไปวิทยุมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์สี่ภูมิภาคพร้อมกันทั่วประเทศออนไลน์ทั่วโลกขอบคุณที่ติดตามรับฟังและรับชมโอกาสหน้าพบกันใหม่ค่ะอาจารย์สุนิสานนทธิสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ